ดำแบบหนูก็ทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ไม่มีใครทำไม่ได้ เชื่อเถอะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับนู Jidapa ใน channel Jidapa Health กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นูจะมาชวนทุกคนทำ serum หรือว่าครีมที่จะช่วยในการทำให้ผิวมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ลดความดำคล้ำแล้วก็ทำให้ผิวมีความอิ่มน้ำนั่นเองนะคะ มีทั้งวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี ที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวมีความกระจ่างใสเต่งตึงดูหน้าเด็กลงนั่นเองนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดก่อนแล้วก็ไปดูขั้นตอนค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นน้ำแครอทหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำแครอทนะคะ วิธีทำก็คือเอาไปปั่นหรือว่าเอาไปคั้นอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องผสมน้ำนะ เอามาคั้นมาให้ได้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิตามิน อี นะคะ วิตามิน อี แบบไหนก็ได้ มันจะมีแบบขวดแบบแคปซูลนะคะ วันนี้หนูใช้ของ Evion สี่ร้อย นะคะ หนูจะใช้สามแคปซูลนะ ได้วิตามิน อี แล้วก็น้ำแครอทเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยครีเซอรีนค่ะ ครีเซอรีน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ กับปริมาณให้ได้หนึ่งช้อนชา ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องเติมเจลว่านหางจระเข้นะคะ เพื่อให้ครีมมีความเข้มข้นมากขึ้น เวลาเราทาเราจะได้รู้สึกว่าเราทาครีมเนาะ วันนี้นะคะ หนูใช้ของซิตราเป็นออร่าเจลนะคะ มันมีทั้งอะโลเวราเจล มีใบมิน แล้วก็มีวิตามิน บี สาม มีวิตามิน อี ด้วยเป็นเนื้อเจลที่มีความรู้สึกพอใช้แล้วมีความสดชื่นเย็นสบายที่สำคัญทำให้ผิวแบบมีความขาวออร่านั่นเองนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เนื้อเจลจะมีความใสสีค่อนไปทางเขียวนิดนึงนะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า จริงๆหนูได้ครีมมาแล้วนะคะ นี่เลยคือตัวนี้ เป็น serum แครอทนั่นเองนะ ทำหนึ่งครั้งสามารถใช้ได้ สามถึงสี่ วันนะคะ ทำในสัดส่วนแล้วก็ปริมาณที่ไม่เยอะมากจนเกินไป สามารถลดสัดส่วนแล้วก็ปริมาณลงได้ ถ้าเกิดว่าทำสูตรนี้แล้ว ผิวหน้ามันก็ลดน้ำมันมะพร้าว ลดวิตามินอ ีลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ เพิ่มอะโลเวล่าเจลลงไปแทนนะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าทำแล้วตื่นมาแล้วผิวหน้าเด้งฟูก็ตามสูตรนี้เลยได้เลยนะคะ เรามาทากันเลยดีกว่า สูตรนี้สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวหน้ามันนิดนึง เช้าอาจจะทาไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีความมันๆเยิ้มๆ แต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะก็คือทาได้นะ เพราะว่าตื่นมาแล้วน่าจะดูไม่แห้ง ดูมีผิวสุขภาพดี ดูเต่งตึงฟูๆ ทากันเลยดีกว่านะ ไปหากระปุกใส่ให้เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็เก็บในตู้เย็นนะคะ ไม่ตู้เย็นก็ได้ เพราะว่า สามสี่ วันก็คือหมดอะ แล้วก็ทาในปริมาณที่มันมีความชุ่มมากพอนะ ไม่ได้ทาแบบเหมือนครีมที่มันให้มันซึมลงทั่วไปแบบนั้นนะ คือนี่ทาในปริมาณที่แบบค่อนข้างจะเยอะ ทาแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะนอนเลยได้นะ เพราะว่ามันมีความมันเยิ้มนะ แล้วเราก็ต้องรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึง แล้วเราค่อยไปนอนนะจ๊ะ กดมาประมาณสักปั๊มสองปั๊มแล้วก็ มาทา ทาได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ สูตรนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ มีวิตามินล้วนๆ มีเจล มีวิตามิน มีน้ำมันมะพร้าว ปลอดภัยต่อผิวนะ นี่เรียบร้อยนะคะ ก็รอให้มันเซ็ตตัว ไม่ว่าจะเป็นสูตรธรรมชาติหรือว่าครีมสำเร็จรูปทั่วๆไปเนี่ย การจะทาบนผิวหน้าให้มันเห็นผลมันต้องใช้ระยะเวลากันทั้งนั้นนะ การเห็นผลมันขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วยว่าพื้นฐานผิวนั้นดีหรือว่าไม่ดีขนาดไหนนะ เพื่อให้มันเป็นการเห็นผลก็เราสมควรจะใช้เป็นระยะเวลานานๆ วันนี้กินกุ้งอะ ดีด โอเค ได้แบบนี้หนูก็ขอตัวไปก่อนดีกว่านะคะ วันนี้หนูอัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ